นี่ครับ อันนี้ผมผมยาวนะ เรามีช่างครับ แต่ละช่างแต่ละคนไม่เคยตัดผมครับ แต่ให้จะให้ตัดคนละหนึ่งทีครับแวดแล้วก็ไปต่อหลังแวดแล้วก็ต่อหลังครับ มีช่างตอนนี้ก็คือหยุดไปบ้างครับ มีเหลือสามคน แล้วก็มี
จับมันขึ้นเครื่องเป็นไง
นู่นแอดมินกับพนักงานเข้าของครับ แล้วก็เจครับ มาดูที่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับหัวผมเนี่ย
การ ขึ้นเครื่องมันดิ้นเลย
มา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 เออขาดจะหมาอีกนี่ว่าใครหลายคนเลย
ตัดแบบไหนก็ได้ใช่ปะ
ฮะ
ตัดแบบไหนก็ได้ใช่ไหม
คนละแวดอะแอดแล้วก็ไปต่อแถวแวดแล้วก็ไปต่อแถวอะ
อันนี้เลยนะ เดี๋ยวบาดคอบาดคอ เออ นี่นี่ไปอยู่อย่างนี้
มันก็อ๋อ
อ่ะแล้วใครจะจับใครกัน อ่ะพี่ตัดดิ
อ๋อเขาตัดไม่ได้ใช่ไหมเวลาตัดมันเจ็บใช่ไหม
ตรงไหนก่อนว่า
ไปก่อนหนึ่งแวดครับ
ตัดข้างบนนั่นแหละ
แวด
ก็ให้ทีเดียว
ไม่สวยอะมา
อ่ะเรียบ จะเป็นทรงไหนวะเนี่ย
ใช่ หรือว่าน้องบวชเป็นพระ
แวด
อืม
อ่ะ
เอาเทมาเดี๋ยว
เดี๋ยวเราเข้าตัดไอ้นี่
เอาจับไว้
เอาเทน
จะไปดูอะไรมั่ง
จับไว้จับไว้ เออจับด้วยตัดด้วยไปต่อเดี๋ยว
เออ โอ้โหมึงกินทั้งหัวกูเห็นอ้าว
เออโดนพี่แจ๊พี่แจ๊
พี่แต่
อ๋อต้องฉีดน้ำนะเดี๋ยวเจ็บ
อ้าวฉีดน้ำฉีดน้ำ
ต้องฉีดยังไงวะเนี่ย
นี่ก็ โอ้โหฟุ้งเลยพี่ แหวนโอ้ยพี่เต้เบาพี่เต้เบา โอ้โหหมดเลยมั้ง
แล้วมาขีดตรงมาตัดตรงที่ขีดน้ำเลย
ชนนะคะ
เอาเลยพี่เต็มที่
ข้างหน้าหน่อยเนี่ย
เฮ้ยอย่าขึ้นมาข้างบนดิ อ่าผ่านแล้วนะ
อ่า นั่นแหละนั่นแหละ
ขวางวะ
อ๋อพี่แก
โอ้ยเทนแฉะแล้วโอ้โหน้ำไหลออก เป็นท่อประปาเลยไอ้เทน
ไม่ได้ไม่ได้
อืม ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้แต่ครั้งแรกเบอร์หกใช่ไหม
เฮ้ยมึงไม่ขึ้นสูงไงเทนเฮ้ยยุงกัดวะ
โอ้ยเด็กขึ้นครึ่งหัวแล้วเบอร์สาม
เออ
เฮ้ยกัดยุงกัดอ่ะตบเบาๆนะ กูไอ้เทนก็ โอ้โห
ตามยาว
แล้วลมแม่งโคตรแรงอ่ะโอ้โห
เฮ้ยเป็นตรงเลย ข้างหลังข้างหลังยังไปก็ได้ก็ได้
อ่ะตาตั้งอ่ะ
ต้องเจ็บหน่อย
อ๋อ เป็นไงครับ อ๋อ
เฮ้ยข้างหลังเข้ากันอยู่
นี่เป็นไง ไม่ต้องเสียตังค์ครับ
อยากตัดต้อง
อันนี้ตัดเสร็จแล้วคลิปต่อไปครับอยากให้อยากให้ใครโดนตัดครับนี่ไอเถน ไอเถน นุ่นเดฟครับ
ตัดให้ผมตัดให้ทันผมนะ
เดฟ แล้วก็ พี่แบงค์ พี่แบงค์ไปแล้วคนที่ตัดคนแรกอยากให้ใครโดนตัดคนต่อไปครับหรือจะเอาเจดีกว่าเจอยู่นี่ อยากให้ใครโดนตัดเป็นคนต่อไปครับ เม้นมาครับอืมวันนี้หล่อเลยครับ ดู นะ อยากให้ใครเป็นคนที่โดนตัดต่อไป เม้นมาครับ อ่าได้เนี่ยได้เนี่ยให้เสียตังค์ด้วยให้นาหมี คนละแงสคนละแงส